โอเคค่ะ นี่นี่นี่รังผึ้งขาเลาะให้ดู รังใหญ่มาก เป็นขาเลาะหนึ่งวาของขาเลาะนั้นเนี่ย ขาเลาะวา เอ่อ ต้นไม้ต้นนี้สูงเป็นสิบเมตรนะคะ นี่ขาเลาะซูมเข้าไปนะคะ ซูมได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าขาเลาะไม่มีกล้องแบบซูมได้ใกล้ๆ นี่ใกล้สุดแล้วค่ะ รังใหญ่มาก สงสัยจะมีน้ำผึ้งเยอะ ขาเลาะชี้ให้หนุ่มสาวคู่นี้ดูรังผึ้งนะคะ รังใหญ่จริงๆ ไม่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมี นี่ เขาก็ถ่ายไปนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้มี ถามขาเลาะว่าตรงนี้มีสัตว์ป่าเยอะเหรอ ขาเลาะก็บอก อุ้ย เขาบินนะคะ บินเลย เขาบินกัน อุ้ย วันนี้เจอรังผึ้งใหญ่แต่เอาไม่ได้ แล้วตรงนี้จะถ้าเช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 ้ามานะคะ เวลาก่อน อ่า ก่อนตะวันขึ้นนะคะ จะมีหมูป่าอยู่แถวๆนี้นะคะ สายๆมาเขาก็จะเข้าไปหาที่แอบกันหมดนะคะ หมูป่าทางนี้กลัวคน เห็นคนนะคะวิ่งหนีเลย แรกๆเข้ามาก็มีป่าทึบอยู่ตรงนั้นนะ แต่ไม่เห็นตัว ค่ะ เราได้ยินเสียงเขากัด กัดกินอาหารนะ กัดกิน กัดกินผลไม้ ในนี้มียุงเยอะ แต่วันนี้ไม่มียุง เพราะว่าฝนไม่ตก น้ำ น้ำก็แห้งลง พื้นดินก็แห้ง อุ๊ย ตรงโน้นก็จะเป็นไปหาลำธาร ข้างหน้านี้เป็นลำธารแล้วนะคะ เดี๋ยวที่ข้ามสะพานได้ยินเสียงแจ๊กๆอยู่ตรงแถวๆนี้แต่อยู่บนต้นไม้ ลงบันไดมาก็เจอสะพานนี้นะคะ ค่ะ เราเคยลงไปตรงนั้นเล่น เล่นน้ำ แต่ตอนนี้เขาปิดแล้วนะคะ เขาไม่ให้ลง ที่มีรอย มีรอยเลื้อยของงูด้วยปลาน้อยแอบอยู่ใต้สะพาน เขาไม่ให้ลงก็ ก็มีเหตุผลน่ะ ตอนนี้ขาเลาะเดินอยู่บนสะพานนะคะ ซ้ายขวาจะมีต้นมะไฟต้นมะเฟือง หน้าหลังก็มีคน ไม่รู้วันนี้จะได้เจอจ๋อไหม สวขึ้นไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขาเลาะจะเดินก่อนนะคะ เจออะไรคะเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ขาเลาะเดินมาตรงต้นไม้ต้นนี้ มีผลไม้สุกเต็มเลย นี่ไม่รู้ลูกอะไร เต็มเลยค่ะ ทำไมลิงไม่กินอ่ะ แปลกเต็มต้นเลยแต่ลิงไม่กิน เยอะมาก ตรงนี้ไหมที่ขาเลาะเจองู คนงานยังไม่มากวาด ใบไม้เต็มเลย แบบนี้อันตรายนะคะ งูก็มาซ่อนตรงนี้ได้ เฮ้ย กระแตกระแต กระแตน้อย นี่ เจ้าของต้นที่ใบไม้ร่วงลงมา ใบแก่ร่วงหมดเลย อันตราย ต้นไม้ตายนะคะ เราว่า กระแตอยู่ตรงนั้น ใบแห้งร่วงลงมาหมดเลยค่ะ ตัวเล็ก ต้นนี้ก็แห้ง ค่ะ เราว่าเขาตายแล้วนะ ใบร่วงลงมาเรื่อยๆ แบบนี้งูจะซ่อนอยู่อันตราย ค่ะ แล้วว่าอีกหน่อยเขาจะโค่นลงนะเนี่ย ดูถ้าใบไม้ใบใหม่เกิดมาก็ไม่ล้ม เสียดายต้นไม้ใหญ่ๆให้ล้ม นี่ก็ต้น ต้น อ่า ต้นทุเรียน ต้นนี้ก็โค่นลงไปแล้ว อ้าว นั่งกันอยู่ตรงนี้ ยังไม่ลงมา นี่ก็ซูมเข้าไป เขาอยู่ต้นไม้ซ้ายมือขาเลาะนี่ค่ะ อยู่กันหลายตัวเลย นี่ เดี๋ยวก็เดินมาอีกที เดี๋ยวค่ะเราขึ้นไปดูข้างบนก่อน ว่าจะมีอะไรไหมโอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ